มต่อเนื่องยาวนานหลายวัน ลักษณะของกายภาพโดยรวมเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังมีการขยายของเมืองครับ ก็ทำให้พื้นที่เนี่ยมีการกักเก็บน้ำลดลง เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานจากคุณพลอยพันธ์คล่องแคล่ว ผู้สื่อข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติครับ
10 ปีที่แล้วตรงนี้จะไม่ท่วมนะครับ บริเวณนี้จะไม่ท่วม แต่ปี 63 ที่ผ่านมาที่ฝนตกหนักหนักเยอะ นี่ครับน้ำจะขึ้นมาถึงระดับนี้เลยครับ ระดับนี้ ถนนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่เคยท่วมแต่ผมเด็กๆยันตอนนี้50 กว่าแล้วยังไม่ท่วมไม่เคยท่วมตรงนี้นะ
คำบอกเล่าของชาวบ้านในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ถึงปัญหาน้ำท่วมในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมา บางจุดไม่เคยท่วม หรือท่วมแล้วลดทันที แต่ปัจจุบันกลับท่วมขังและกินระยะเวลายาวนานขึ้น
มันเป็นแอ่งกระทะขึ้นมาจากดินเดิมที่ว่าเราไม่เคยถมไม่เคยอะไรน้ำไม่เคยท่วม แต่ว่าพอหมู่บ้านมาอยู่ใกล้ มันก็มีน้ำท่วมขึ้นมา สาเหตุก็คือคลองระบายน้ำด้วย ระบายน้ำไม่ทัน
พออาคารมันเพิ่มขึ้นมันก็ การระบายมันก็ช้ากว่าเดิมอะไรแบบนี้ครับ
ทำให้ตรงที่เราไม่เคยท่วมแล้วมาท่วม
ครับมันก็ท่วมไม่เยอะแต่ตรงนี้มันจะไม่เคยท่วมเลย เมื่อก่อนนะครับแต่พอตอนปี63ท่วมตรงนี้ท่วมเลยครับ
ภาพมุมสูงเหตุการณ์น้ำท่วมในปี 2563 เป็นสิ่งยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าปัญหาส่วนหนึ่งมาจากโครงสร้างอาคารขนาดใหญ่ที่มีการก่อสร้างใกล้เขตตัวเมืองนครศรีธรรมราช ทำให้พื้นที่โดยรอบที่ต่ำกว่าถูกน้ำท่วมทั้งหมด
จุดที่ดิฉันยืนตรงนี้ค่ะในอดีตเคยเป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะคะเมื่อถึงช่วงฤดูฝนจะทำหน้าที่คล้ายกับเป็นแก้มลิงธรรมชาติเพื่อรองรับน้ำค่ะแต่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีการถมที่ดินเพื่อสร้างอาคารรวมถึงหมู่บ้านจัดสรรเพื่อรองรับการขยายของเมืองทำให้เมื่อถึงช่วงฤดูฝนค่ะน้ำไม่สามารถที่จะระบายลงสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าติดปัญหาอาคารที่ก่อสร้างกีดขวางเส้นทางน้ำค่ะ และนี่เป็นอีกปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ตัวเมืองที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกมีคลองท่าดีตัดผ่านก่อนกระจายไปยังลำน้ำสาขาอีก 5 แห่งถือเป็นคลองรับน้ำก่อนไหลลงสู่ทะเล แต่ด้วยปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้น ทำให้บางปีใน 1 วัน มีมวลน้ำไหลลงจากเขามากกว่า 700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เกินศักยภาพที่รองรับน้ำได้สูงสุดเพียง 268 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โดยปกติแล้วน้ำก็ลงจากเขานะครับไปเจอเมืองมันอาจจะไปหาไปตรงทุ่งรับน้ำแรงต่างก็ไปท่วมตรงนั้นแทนนะครับแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงสภาพประโยชน์การใช้ที่ดินเป็นบ้านเรือนหรือว่าเป็นอาคารต่างๆนะครับมันก็จะไปชนตรงนั้นก็บ่าท่วมไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะไปออกทะเลท้ายที่สุดน้ำก็ต้องหาทางออกไปทางทะเลแต่ก็เนื่องจากว่ามันต้องผ่านจุดชุมชนจุด บ้านเรือนต่างๆก็ทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับจริงๆก็เป็นที่อยู่ของน้ำอยู่แล้วโดยปกติแต่เราก็มาสร้างแทนที่อยู่น้ำน้ำก็หาที่อยู่ไป ก็จะไปท่วมตรงนั้นฮะ
เห็นว่า
ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำมองว่าการออกกฎหมายหรือเทศบัญญัติมาใช้จัดโซนนิ่งพื้นที่การก่อสร้าง
ลักษณะของ ผังเมืองเนี่ย รัฐบาลก็จะ ก็ต้อง
จะช่วยให้หน่วยงานรัฐสามารถวางแผนรับมือกับน้ำท่วมได้
นั้นวิธีการสองอย่างคือลักษณะให้ใหญ่ เพราะฉะนั้นลักษณะของผังเมืองจากนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงโอกาสที่จะมีการท่วมบางพื้นที่เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีเทศบัญญัติสำหรับบางพื้นที่ที่มีโอกาสน้ำท่วมเนี่ยให้เป็นลักษณะอาคารที่ชั้นล่างโล่งหรือว่า สามารถจะรองรับน้ำได้ในบางปีที่น้ำเยอะนะฮะส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่สูงหรือพื้นที่ดอนก็อาจจะเป็นป้องกันน้ำได้เพราะฉะนั้นในแง่นี้จะต้องทำโซนนิ่งในเมืองให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
จากสถิติย้อนหลัง 10 ปี พบตัวเมืองนครศรีธรรมราชมีบ้านเรือนและหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มขึ้น 21,005 หลัง โดยเฉพาะการสร้างบนพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งรับน้ำในอดีต ซึ่งนักวิชาการมองว่าไม่เพียงเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ในภาคใต้ที่มีลักษณะภูมิประเทศและการขยายตัวของเมืองที่คล้ายกัน จึงเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในปัจจุบัน พลอยพันธ์คล่องแคล่ว รายงาน